หมอบอกไม่ได้เป็นโรคอะไร แต่ประกันบอกขอยกเว้นไว้ก่อนนะคะ เรื่องจริงที่หลายท่านอาจไม่เคยรู้ วันนี้เรื่องเล่าการเงินจะพาทุกคนไปเจอเรื่องจริงที่ฟังแล้วต้องร้อง เอ้า เพราะอะไรที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่อง แต่ดันเป็นเรื่องซะงั้น
ใช่เลยครับเมย์วันนี้ผมมีเรื่องเล่าแบบเรียลมากๆ เรื่องของคนรักสุขภาพ เขาตรวจสุขภาพทุกปี หมอบอกไม่เป็นโรค หลายคนมักเข้าใจว่าปลอดภัย แต่ในโลกของประกัน ถ้าคุณเคยตรวจเจอ แม้แค่ถุงน้ำเล็กๆ หรือติ่งเนื้อเล็กๆ ก้อนนิดเดียว ประกันอาจตีความว่ามีความเสี่ยง หรือทำไปแล้วอาจยกเว้นการเคลมได้เลย ถ้าไม่ได้แจ้งไว้ก่อนทำ
ประกันอนุมัติแต่ขอเพิ่มสลักหลัง ขอยกเว้นเคลมโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องก้อนถุงน้ำที่หน้าอกและมดลูก เพราะตรวจเจอเมื่อปีที่แล้ว โอ้โห แปลกนะคะ คนที่หมั่นตรวจสุขภาพกลับโดนยกเว้น แต่คนที่ไม่เคยตรวจกลับผ่านฉลุย ไม่ยกเว้นอะไร
ใช่เลยครับ กลายเป็นว่าคนที่ไม่เคยตรวจอะไรเลย กลับไม่มียกเว้น เพราะประกันใช้หลักฐานจากสิ่งที่เคยตรวจพบ และมีบันทึกไว้เท่านั้น นี่แหละเลยเป็นเหตุผลว่าต้องวางแผนก่อนจะตรวจเจออะไร
ถึงแม้ว่าหมอจะบอกว่ายังไม่ต้องรักษา ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมา follow ตรวจอีกทีก็ได้ เราก็มักคิดว่าดีจัง ผลตรวจสุขภาพเราดีขนาดนี้ ประกันต้องรับชัวร์แต่ในมุมของบริษัทประกัน สิ่งเหล่านี้คือข้อมูลสำคัญที่อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตได้
ใช่ครับ เพราะเรื่องของเรื่องคือคำว่าพบร่องรอยโรค กับความหมายการเป็นโรคของคุณหมอกับบริษัทประกันเนี่ยถือเป็นคนละโลกกันเลย หมออาจบอกคุณว่าอาการที่เป็นไม่ใช่โรคนะ ยังไม่ต้องรักษา แต่ประกันจะมองว่าเคยตรวจเจอเท่ากับเสี่ยง รับเรื่องอื่น แต่ขอยกเว้นส่วนที่เจอรอยโรคนี้ไว้ก่อนนะครับ
อุ๊ย งั้นแปลว่าถ้าเราเจอรอยโรคอะไร แต่ยังไม่เป็นโรค ก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงในมุมของประกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และถ้าไม่ได้แจ้งตอนซื้อประกัน ต่อให้เคลมเรื่องอื่น บริษัทประกันก็อาจสืบย้อน แล้วใช้ตรงนี้ในการปฏิเสธเคลม หรือแย่สุดคือ ยกเลิกกรมธรรม์เป็นโมฆียะ และคืนเฉพาะเบี้ยที่ชำระไปแล้วได้เลยนะครับ
อืม ฟังแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะ แล้วแบบนี้ควรทำความเข้าใจเรื่องนี้ยังไงดีคะเมฆ
เริ่มต้นเลย ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า โรคร้ายแรงเนี่ย ถ้ามันมา มันไม่ได้มาคนเดียวครับ มันมักจะพาค่ารักษา และรายได้ที่หายไปมาด้วย บางคนเจอมะเร็ง ค่าเคมีบำบัดก็ดีดไปหลักแสนถึงล้าน รายได้ก็หยุด แต่รายจ่ายไม่หยุดนะครับ
พูดง่ายๆ คือไม่ได้เสียแค่เงินค่าหมอ แต่ยังต้องใช้เงินแทนแรงที่เราทำงานไม่ได้ด้วย
ถูกต้องเลยครับ เพราะงั้นประกันโรคร้ายแรงไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ควรรอจนเจอรอยโรคก่อน แล้วค่อยซื้อ เพราะถ้าเจอเมื่อไหร่ บริษัทจะขอยกเว้นแทบทุกกรณี
โอเคเมฆ แล้วถ้าคนฟังอยากเริ่มวางแผนล่ะ ต้องเริ่มจากตรงไหน
ผมมี 3 สเต็ปง่ายๆ ครับ 1. เช็คตัวเองก่อน ตอนนี้ยังไม่มีโรคอะไรใช่ไหม ถ้าใช่ คือจังหวะทอง รีบวางแผนประกันไว้ก่อน 2. บอกความจริงในการทำประกันให้ครบ จะได้ไม่โดนปฏิเสธตอนเคลม 3. เลือกประกันให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ เช่น อาชีพอิสระควรมีโรคร้ายแรง ครอบคลุมบวกเงินชดเชยรายได้
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือ ในวันที่ยังไม่มีอะไรในร่างกาย นั่นแหละคือเวลาทองของการวางแผนป้องกันความเสี่ยงจากการทำประกัน
และการวางแผนการเงินที่ดี ไม่ใช่แค่รู้ว่าต้องเก็บเงิน แต่ต้องรู้ว่าอะไรที่เราควบคุมได้และไม่ได้ แล้วต้องวางแผนป้องกันมันไว้ก่อน
สุขภาพดีไม่ใช่เกราะป้องกันความเสี่ยง แต่ประกันที่เหมาะสม คือแพลนสำรองที่จะทำให้เรายังไปต่อได้ แม้วันที่ร่างกายไม่พร้อม ดังนั้นจงอย่ารอให้เจอรอยโรคก่อนแล้วค่อยวางแผนนะคะ
ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีรอยโรค และยังไม่มีโรคอะไรมากวนใจ อย่ารอให้ตรวจเจอแล้วถึงจะตัดสินใจ เพราะตอนนั้นอาจจะสายไปสำหรับบางแผนประกันนะครับ
ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าใช่เลย หรือเคยเจออะไรคล้ายๆ แบบนี้ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้าชอบเรื่องเล่าสนุกๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามพอดแคสต์ของเราด้วยนะคะ
และถ้าอยากวางแผนแบบเข้าใจง่ายไม่เครียด ติดตามเราสองคนไว้เลยครับ แล้วเจอกันตอนหน้าครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ